ผวาทั้งไอจี จิลโรเจอร์ ฝากถึงดาราติดโควิด แต่ไม่แจ้งไทม์ไลน์ เชื่อว่าไม่มีใครอยากติดโควิด สิบเก้า ยิ่งการแพร่ระบาดยังคงมีอยู่ในทุกวัน ก็ยิ่งต้องดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น แต่หากใครที่ไปติดเชื้อแล้วก็ควรปฏิบัติตัวให้ถูกต้อง และรับผิดต่อตนเองและสังคม เพื่อไม่ให้เชื้อแพร่ระบาดไปเรื่อยๆ แต่ล่าสุดนักแสดงสาวจิลโรเจอร์ ออกมาโพสต์ข้อความถึงใครบางคน ซึ่งคาดว่าเป็นคนดังด้วย และตอนนี้กำลังติดโควิด สิบเก้า แต่ไม่ยอมออกมาบอกสังคมให้ได้รับรู้ โดยเธอได้ระบุข้อความว่าขอเตือนกลุ่มคนที่รู้ว่าตัวเองติดโควิดด้วยนะคะ คุณควรออกมารับผิดชอบต่อสังคม ยิ่งเป็นคนของสังคมแล้ว ควรบอกไทม์ไลน์ตัวเอง ให้คนอื่นระวังตัวมากยิ่งขึ้น อย่านิ่งนอนใจไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ คุณบอกยังไงสังคมก็ให้อภัย เพราะทุกคนก็ไม่ได้อยากติดเชื้อกันค่ะ และแคปชั่นยังบอกอีกว่า ฝากค่ะ ไม่ใช่เรื่องที่จะปิดจริงๆ สงสารสังคมรอบตัวคุณค่ะ ภายหลังโพสต์ออกไปทำให้ใครหลายๆคนร้อนๆหนาวๆ ไม่รู้ว่าเป็นใครในวงการบันเทิงอีกหรือไม่ และต่างอยากรู้ว่าหมายถึงใคร เช่นเดียวกับดาราสาวแก้มกวินตา ยังเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าใครติดเพิ่มอีก งานนี้ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าเป็นใคร หรือเป็นแค่การโพสต์เพื่อเตือนล่วงหน้า ให้คนในวงการที่ติดเชื้อตระหนักว่าไม่ควรปกปิดข้อมูลเท่านั้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ